สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ผมนิดนึงนะครับแล้วก็ใคร อยากสอบถามราคาแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ LINE แอดตรงนี้ได้เลยนะครับที่ LINE แอดตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นตัวแอดนำหน้านะครับแบงก์ไทยแล้วก็เลข9 3ตัวนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ สีธาราหรือเปล่านะครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะสวัสดีครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัย เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมเอาสภาพไม่สวยมาให้ดูแล้วกันนะครับ แบงค์ร้อยหลังช้างแดงนะครับมา หลายหลายคนเนี่ยจะชอบพูดกับผมเนี่ย บางทีผมถามว่าแบงค์ร้อยเป็นรูปอะไรครับเขาก็จะบอกเป็นปีพศมานะครับปีพศเนี้ยไม่ต้องบอกผมนะ <laughs> ครับเพราะผมไม่ได้จำนะครับพูดตรงๆนะครับแบงค์ทุกรุ่นเขาจะไม่ได้ดูกันตรงนี้นะครับดูแค่ว่าด้านหลังเนี่ยเป็นรูปอะไรก็พอนะครับอย่างนี้เป็นรูปคนขี่ช้างนะครับถ้าบอกมาว่าเนี่ยเป็นรูปคนขี่ช้างอ๋อผมก็จะจำได้ละว่า รูปคนขี่ช้างเป็นยังไงนะครับถ้าบอกผมว่าด้านหลังเนี่ยเหมือนเป็นพระปรางสามยอดอันนั้นผมก็จะรู้แหละข้างหลังเป็นอะไรนะครับหรือด้านหลังเป็นรูปรอหนึ่งนั่งอยู่อะไรเงี้ยผมก็จะจำได้ละว่าเป็นอะไรนะครับ เพราะนั้นเวลาถามโทรเข้ามาถามผมเนี่ยนะครับให้บอกว่าด้านหลังเป็นรูปอะไรง่ายกว่านะง่ายกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็แนะนำให้ส่งรูปมานะครับเพราะว่าผมก็ต้องดูสภาพ อยู่ดีนะผมก็ต้องดูสภาพอยู่ดีนะครับอันนี้แบงค์ร้อยหลังช้างแดงนะครับรุ่นนี้เขาผลิตค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราก็ใช้กันนานมากนะครับรุ่นนี้นะรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเลข6หลัก นะครับอันนี้เป็นเลข6หลักนะอันนี้เป็นเลข6หลักนะครับ เฉลี่ยเนี่ยใบหนึ่งเนี่ยตอนเนี้ยนะครับถ้าเป็น แหนบๆนะครับก็เพิ่มมาสักประมาณ 30-40% นะครับ เกินหน้าแบงค์นะครับ 30-40% นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีรอยพับรอยยับมาแบบเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะไม่เล่นกันนะส่วนใหญ่เขาจะไม่เล่นกันเลยนะครับ อันนี้เป็นเลข6หลักนะครับเห็นไหมตัวหนังสือจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับตัวหนังสือตัวเลขของเขาเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะตัวเลขจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ คราวนี้เอาเลข7หลักให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเลข7หลัก นะครับอันนี้เป็นเลข7หลักนะตัวหนังสือเขาจะมนๆหน่อยนะครับอันนี้ก็จะมีเลขอยู่7หลักอยู่ด้านหลังนะครับแม้3 2 5 1 9 2 9เนี่ยเลข7หลักนะครับอันนี้เป็นเลข6หลักนะครับ6 2 3 2 1 6เนี่ยนะครับอันนี้เป็นเลข6หลักก็คือมีเลขด้านหลัง6ตัวอันนี้มีเลขด้านหลังอยู่7ตัวนะครับง่ายๆนะครับ ด้านบนเนี่ย ผลิตก่อนนะครับผลิตก่อนนะผลิตก่อนด้านล่างเนี่ยเขาผลิตทีหลังนะครับผลิตเยอะกว่าด้านบนเนี่ยจะมีแค่ลายเซ็นเดียวนะเอ้ยไม่สิขอโทษทีมีหลายลายเซ็นอยู่นะครับด้านบนเนี่ยมีหลายลายเซ็นอยู่นะครับ คราวนี้ผมจะเอาให้ดูนะแบงค์ที่ผมโพสต์ลงไปนะครับเป็นใบด้านหน้าใบนี้นะครับเป็นใบหน้าใบนี้นะครับเป็นใบหน้าใบนี้ ใบนี้เนี่ยสภาพผ่านใช้มานะครับสภาพผ่านใช้มาแต่ก็มีราคานะแต่ก็มีราคาเพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรนะครับ สังเกตดูนะครับ แบงค์เนี่ยนะครับ เท่าๆกันนะ นี่ หมายถึงขนาดนะเท่าๆกันนะครับเท่าๆกันนะครับ แต่ว่าแบงค์ด้านหลังเนี่ยนะครับ เห็นไหมตรงสีขาวเขาเนี่ยจะเกินขึ้นไป เห็นไหมนะครับ แล้วด้านแบงค์เนี่ยใบเนี้ยนะใบด้านหลังเนี่ยนะครับตรงข้างล่างเนี่ยเขาจะไม่มีเห็นไหม เนี่ยนะครับ นี่แบบนี้เห็นไหมด้านล่างขอบนะครับขอบขาวไม่มีนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะว่า เขาตัดเกินนะครับเขาตัดผิดพลาดนะครับเขาตัดผิดพลาดก็คือเครื่องมันตัดผิดพลาดนั่นแหละนะครับ ก็เลยออกมาทรงนี้นะครับก็เลยออกมาทรงนี้นะครับแบบนี้ก็เป็นแบงค์ตลกอีกชนิดหนึ่งนะครับมาแบบนี้นะแบบนี้ก็เป็นเลขตลกอีกชนิดหนึ่งแค่อยากสอบถามราคาแบงค์เก่าเหรียญเก่าสอบถามผมในไลฟ์นี้ ได้เลยนะถามในไลฟ์ตอนนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาแบงค์ให้ดูเสร็จเดี๋ยวผมกลับไปตอบให้นะครับ อันนี้คือเป็นแบงค์ตลกนะครับหรือแบงค์ผิดพลาดนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เนี่ยนะครับแบงค์ผิดพลาดนะครับที่พิมพ์ผิดพลาดผลิตผิดพลาดเนี่ยนะครับแล้วหลุดออกมาใช้เนี่ยเขาจะเรียกว่าแบงค์ตลกนะครับอันนี้คือเป็นศัพท์ของคนในวงการนะครับ แบงค์ตลกก็หมายความว่าเป็นแบงค์ที่พิมพ์ผิดพลาดนั่นเองนะครับผมมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะ ดูง่ายนะครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้เห็นไหมมันก็จะเท่าๆกันนั่นแหละก็จะเท่าๆกันนะครับ นะครับเห็นไหม นะครับ ด้านล่างอันนี้ไม่มีนะครับด้านบนอันนี้เกินเยอะกว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นแบงค์ ตัดผิดพลาดนั่นเองนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวจะเอา ใบละหมื่นให้ดูนะครับใครอยากดูใบละหมื่นฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมนิดนึงนะฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับผมจะได้มีกำลังใจมาทำให้ดูทุกๆวันนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับคุณสแลบ <laughs> ถ้าผมอ่านผิดผมขออภัยนะสวัสดีครับพี่ชัดชัยสวัสดีครับ เดี๋ยวผมเอาใบละหมื่นให้ดูแล้วกันนะครับ นี่มีของแถมให้ด้วยนะครับ ใบละหมื่นเป็นอย่างนี้นะครับแคปไว้นะครับ ใบละหมื่นเนี่ย เห็นด้านหน้าเขาไหมตัวเลขด้านหน้าหมวดของเขานะครับเลขด้านหน้าครับเป็น 92p นะครับด้านบนเนี่ยนะครับ 92p นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็น 92 พอสำเภานะครับ ด้านล่างยังไม่ต้องดูมากก็ได้ดูแค่ด้านบนนะครับแบงค์ร้อยนะอันนี้ผมให้ดูแบงค์ร้อยนะครับแบงค์ร้อยเนี่ยนะครับเป็น 92p นะครับถ้าเจอเป็น 92p นะครับส่งรูปมาหาผมเลยนะครับ ส่งรูปมาหาผมเลยเดี๋ยวผมดูให้นะครับถ้ามีสวยๆแบบนี้ผมซื้ออยู่ใบละหมื่นนะครับอันนี้พูดจริงนะอันนี้พูดจริงนะครับอันนี้ผมซื้ออยู่ใบละหมื่นนะครับถ้าเกิดใครมี ก็ยินดีบริการนะครับยินดีบริการนะครับส่วนด้านล่างแบงค์500นี่ก็เป็นหมวด 89K ละนะครับส่วน1 บาทอันนี้ก็เป็นเลขตองนะ1 บาทนี้ก็เป็นเลขตองนะครับจำไว้แบงค์ร้อยช้างแดงตัวแพงนะครับเป็น 92P นะครับผมเป็นตัว 92P นะครับ ดูเสร็จแล้วนะ <laughs> นะครับก็ ดูไม่ยากนะครับสไตล์ผมนะครับดูไม่ยากนะครับก็แบงค์ส่วนใหญ่ที่ผมลงไปเนี่ยส่วนใหญ่ผมซื้อหมดนะครับส่วนใหญ่ผมก็ซื้อหมดนะครับขอให้ตรงกับ ที่ผม ต้องการละกันนะครับเป็นแบงค์ตลกแบงค์เลขสวยแบงค์อะไรอย่างเงี้ยครับก็รับทุกสภาพรับกันอยู่แล้วนะครับโดยปกตินะครับมันก็ต้องมีอะไรพิเศษนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบงค์ตัวธรรมดานะครับหาง่ายๆอันนี้ก็ราคาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลขไม่สวยอะไรไม่สวยนะครับแต่ว่าเป็นรุ่นที่เก่ามากๆอันนี้ก็มีราคานะครับหลักแสนถึงหลักล้านก็มีนะก็มีนะครับผมเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับไว้พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับวันนี้มาช้าต้องขออภัยนะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับใครอยากสอบถามราคาแบงก์เก่าเหรียญเก่าก็ไลน์แอดตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ผมตอบได้ไวนะครับเป็นตัวแอดนำหน้าแบงก์ไทยแล้วก็เลข93ตัวนะครับผมวันนี้เราไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย